พี่น้องก็สิได้ เทคนิคดีๆในการ ลับมีดยังไงให้คมมาเบิ่งเทคนิคการ ลับมีด เมื่อนี้โอ้ยมีดเขาให้พี่น้องนี่ มีดเขาให้ นี่ก็มีดเขาให้ หลังจากที่วางเว้น จากให้ไปโดน มีดเขาให้ใส่สามเหลี่ยมพี่น้อง นอกนั้นก็เป็นมีดทำครัวแล้วก็เป็นมีดห้อนหน่อไม้ มีดห้อนหน่อไม้อยู่มีอยู่สองเหลี่ยมนี่ ครับห้อนหน่อไม้ เบิดคมพี่น้องหลังจากที่ฝนไว้หลายๆ มื้อนี้เขามีเทคนิคดีๆนำมา บอกพี่บอกน้องเกี่ยวกับการฝนมีดฝนแบบใดจังสิคม เนาะ เอามาทางนี้เทคนิคง่ายๆก่อน อันนี้ครับพี่น้อง นี่ก็คือผ้าซุบน้ำปกเลย เอานี่เขาเตรียมพื้นที่ไว้ทะล่อง อันหินเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง แล้วก็เอาผ้าเศษผ้ามาปก เป็นหยังจังเอาผ้าปกแบบนี้ ผ้านี่เขาเสียไปจุ่มน้ำซะก่อน แล้วก็เอามาปกวางไว้ขอนไม้ เป็นหยังจังปกพี่น้องก็เพราะว่านี่ เวลาเขาวางหิน หินกับหินห่างดอกพี่น้องมันตกแตก เวลาเขาห้องหินหินสิบ่ได้ขยับเนี่ยพี่น้อง ถ้าสมมุติว่า เขาบ่ห้อง ฝนไปฝนมาบ่อยู่พี่น้องเห็นบ่ นี่เป็นเทคนิคเลย เอาจดจำเอาไปใส่ แล้วก็ ต่อไปมาเบิ่งเทคนิคการลับมีดพี่น้อง การลับมีดที่ถูกต้องก็คือ พี่น้องเห็นบ่นี่ทางนี้เป็นทางหยาบ แล้วทางนี้เป็นทางละเอียด เฮาสิฝนทางหยาบก่อน เพื่อทำคมให้เสมอ โดยการที่ การฝนมีด พี่น้องเฮาสิยู่ไปทางหน้าแบบนี้ ตั้งฉากครับพี่น้องอันนี้สมมุติว่า ว่างเสมอหิน แล้วเฮาสิยกฉากขึ้นใส่คมจักหน่อย แล้วเฮาสิยู่ไปทางหน้าแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ <coughs> แบบนี้ แล้วก็กลับข้าง กลับข้างมาข้างนี้ แล้วก็ตั้งฉากคือเก่าแล้วก็ยู่ไปแบบนี้ แล้วก็ แบบนี้จักข้างละสองรอบเด้อพี่น้อง ถูคมถูยู่ไปตรงๆแบบนี้โดยหันคมออกจากเฮาอย่าไปเฮ็ดเฉียงแบบนี้ อย่าไปฝนเฉียงแบบนี้บ่ถูกต้องบ่ถูกหลักเด้อพี่น้องเด้อ เอา
ได้ที่แล้วพี่น้อง
การฝนกัน
อันนี้ก็คือไม้ อันนี้คืออิฐเอาห้องขึ้นมาให้มันได้ระดับ ที่เฮาสิฝน หิน เอากากเพชรทั้งๆขึ้นที่มันหยาบๆมันสิมีสองลายเด้อพี่น้องลายละเอียดกับลายหยาบเฮาเอาลายหยาบขึ้นก่อน เป็นหยังยังเอาลายหยาบขึ้นก่อนเพราะว่า ฮอยเฮาฟัน ฮอยเฮาฟันไว้นี่ ถ้ามันเป็นแข้วตั๊กแตน ถ้ามันเป็นฟัน เป็นฮอยฟัน ฮอยหยัง ฮอยบิ่น ฮอยหยังไว้ เฮาสิเอาทางหยาบนี่ลบ ลบคมซะก่อน วางแปะลงไปกับมีด ยกขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับพี่น้อง ยกฉากขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ให้มันรับกับคม ยู้ไปเลยเนี่ยพี่น้อง ยู้ไปทางหน้า นี่ครับ นี่คือวิธีลับมีดที่ถูกต้อง <coughs> ผู้ใดว่าฝนมีด ผู้ใดฝนมีดเข้าบ่ย้านเมีย อย่าไปเชื่อ อันนี้มันเป็นเทคนิคในการฝนมีด ย้านบ่ย้านก็เข้า ข้อยนี่ย้าน ข้อยก็ยังฝนเข้าพี่น้อง ข้อยย้านเมีย ข้อยก็ยังฝนเข้าอยู่ เอ้า นี่ เบิ่งหนึ่งเฮานั่นแล้ว เฮากลับด้านมา เบิ่งหนึ่งเฮาฝนทางนี้ บัดนี้กลับด้านมา เหมือนเดิม วางลง ยกขึ้นหน่อยหนึ่ง หาเลย หาตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ แบบนี้แหละครับ เฮาสิตั้งกล้องไว้ไกลแหน่จักหน่อย เพราะว่าเฮ็ดผู้เดียว ถ่ายผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีผู้ใดบายให้ ชัดๆ ไปเลย แค่นี้แหละพี่น้อง บายเบิ่งบัดนี้ เนี่ยเห็นบ่ อุ้ย อย่างคมเลย แล้วหลังจากบายคมแล้ว มาลูบ ลูบไปแบบนี้พี่น้อง แสดงว่าบัดนี้คมเพิ่นสิพับขึ้นมา คมเพิ่นพับขึ้นมา บัดนี้เฮากลับมานี่หน่อยหนึ่ง เอาลบคมที่เพิ่นพับออก ชึบ เนี่ยพี่น้อง นั่น เพิ่นพับขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นี่พี่น้อง เนี่ย คมแล้ว หลังจากที่คมแล้วเสร็จเรียบร้อย นี่จมบอก อันนี้ทางหยาบ อันนี้ทางบ่หยาบ เอาทางละเอียดขึ้นนะพี่น้อง บัดนี้ เหมือนเดิม อ่ะ ฮะ เพื่อให้คมกริบ เมื่อกี้นี่คมซื่อๆ เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ตาย วังหนึ่งนี่คมซื่อๆ บัดนี้สิคมกริบเด้อบัดนี้ คมกริบ เพราะว่าเฮาเอาทางละเอียดฝนพี่น้อง จะได้คมกริบนะครับ ลูบเบิ่ง นะ คมกริบ เอา ดึงผ้ามันตึง เพื่อว่าเอาน้ำหยอดใส่จักหน่อย ให้ไม้กับผ้าดูดกัน แล้วหินเฮาสิบ่หยับ นี่เด้อพี่น้องเด้อ จำไว้ วางหินให้ตรง แล้วก็วางมีดให้ตรง ถูดันเข้าดันออกแบบนี้ นี่คือวิธีฝนมีดที่ถูกต้องเด้อครับเด้อ ผู้ใดที่ว่าเบิ่งแล้ว ที่ว่าฝนมีดบ่เข้า บ่แม่นคนย้านเมีย คือคนฝนบ่ถืกวิธีครับพี่น้องครับ พอมันคมแล้ว คมกริบแล้ว เอามาเข้าข้างนี้ เบาๆ ชึบ เป็นการลบเหลี่ยม ลบลาย พี่น้อง ง่ายๆ เด้ นี่คือเฮาบายเบิ่งทางข้าง บ่แม่นไปบายทางคมแบบนี้เด้อพี่น้อง บายทางข้าง ว่าคมเพิ่นสิเสมอหรือยัง ลูบทางข้าง วิธีลับมีดที่ถูกต้อง เข้าแล้วเด้อพี่น้อง เข้าแล้ว นี่คือคมแล้ว หลังจากนั้นต้องการความขาว วางมีดลง เนี่ย ถูหน้า ถูหน้ามีด สังเกตเบิ่งไม้เฮาสิเดี่ยงเด้อพี่น้อง แต่ว่าหินเฮาบ่ตูด เนี่ย หน้าเขาจะขาวแล้ว อันนี้คือฝนสนิมออก โดนแล้วพี่น้อง 10 กว่ามื้อแล้วที่บ่ได้ฝน อันนี้เป็นเทคนิคฝนมีด เทคนิคลับมีด ไม่ใช่ว่ากลัวหรือไม่กลัวเมีย ไม่เกี่ยวกันนะครับ นี่เห็นบ่ โอ้ย คมแล้วพี่น้อง ถ้ารู้เทคนิค ฝนแค่นี้ก็เข้าแล้วพี่น้อง เนี่ย ไม่เชื่อ ทุกคนเอาไปลองทำดู อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไป มาเล่มนี้พี่น้อง เล่มนี้คือกัน เอาล้างเศษไม้เศษดินออกก่อน อันดับแรกหงายทางหยาบขึ้นมา แล้วก็วางมีดลงให้ตรง แล้วก็ยกสันมีดขึ้นหน่อยหนึ่ง แล้วก็ถูไปข้างหน้าแบบนี้ เพื่อเป็นการลบฟันที่มันเป็นรอยบิ่น เนี่ยพี่น้อง ใช้ข้างนี้กำแล้วก็กด แล้วก็ถูไปข้างหน้าแบบนี้ นี่คือการวิธีฝนมีดที่ถูกต้องเด้อ เอาไปใช้ดู ไม่ได้กดมาก กดพอดีพอดีครับ เนี่ย โบราณเพิ่นว่าผู้ใดฝนมีดบ่เข้าผู้นั้นย้านเมีย นั่นคือเพิ่นบ่ฮู้เทคนิคครับพี่น้อง เพิ่นบ่ย้านดอก เพียงแต่เพิ่นบ่ฮู้เทคนิคเนี่ย อันนี้เฮามาลูบเบิ่ง ลูบไป ลูบไปข้างหน้า อย่าลูบมาทางหลังนะ ลูบไปข้างหน้า แสดงว่าไม่มีฟันละ กลับข้างบัดนี้พี่น้อง เอาข้างนี้ มื้อนี้เฮาสิฝนให้เบิ่งสองเล่มครับพี่น้อง เป็นเทคนิคดีๆ ที่สำหรับผู้ใดที่คุณสามีบ่อยู่ คุณสามีบ่ว่าง ฝนให้เด้อ อันนี้เป็นเทคนิคของสวนไทยอยู่สบายของเฮา ใช้แบบนี้อยู่ตลอดครับ ฝนแบบนี้แหละ บ่ได้ออกแฮงหลายแต่ละเล่มครับพี่น้อง ฝนแบบสบายๆ เนี่ยครับ คือ แต่อย่าลืมหงายทางที่หยาบๆ ขึ้นก่อน พี่น้อง เนี่ยแค่นี้ จากนั้นลบดูคม มึงบางหนึ่งเอาฝนทางนี้เห็นบ่ บัดนี้มาลบ มาลูบเบิ่ง คมยังบ่ทันพันขึ้นมา ฝนอีกพี่น้อง เอา ฝนอีกจักหน่อย ประมาณนี้ครับ รับรองว่าฮ้อนหน่อไม้ก็สิงามพี่น้องกัน ถ้ามีดคม อย่าลืมดันไปตรงๆ อย่างนี้เด้อ นี่ดันไปตรงๆ แบบนี้ หนึ่ง บ่อันตรายกับคมมีดพร้อมพี่น้อง บ่ได้เสี่ยงอันตรายกับคมมีด ผู้ใดฝนมีดที่บ่ถูกวิธีควรสิเบิ่งวิธีนี้ไว้ครับพี่น้อง ดันไปข้างหน้าแบบนี้ อย่าลืมหันคมไปข้างหน้า แล้วก็ดันไปแบบนี้ นี่ครับ เนี่ย สังเกตดู เนี่ย คมสิพับขึ้นมาแล้วพี่น้อง หลังจากคมพับมาแสดงว่าเสมอ หลังจากเสมอเสร็จปุ๊บ พับกลับคืน เอาคมที่พับขึ้นมาทิ้ง นี่ โดยการทำแบบนี้ เนี่ยครับ แล้วก็มาลูบ ลูบเทิงๆ แบบ ลูบเทิงๆ แสดงเพิ่นพับขึ้นมาอีก ลูบอีก ไม่ได้ทำยาก นี่เป็นการลูบคม เนี่ย ลูบไปอีก หลังจากนั้นเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะมาหงายทางละเอียด ทางหินละเอียดขึ้นอีกพี่น้อง เหมือนเดิม ยู้ไปทางหน้าคือเก่าครับ ดันไปทางหน้าเหมือนเดิม วางหินให้ตรง พลิกทางละเอียดขึ้นมา เมื่อกี้นี่คมแล้ว บัดนี้เอาให้คมกริบ เนี่ยพี่น้อง โอ้โห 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 คมกริบ ทำไมดึงผ้าให้ตึง เอาน้ำเหนืดๆ ใส่สักหน่อย วางแปะ เอาให้คมกริบครับ เนี่ย อย่าลืมขั้นตอนที่ว่าเอาวางมีดไว้ แล้วยกข้างหลังขึ้นหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง ยกขึ้น เนี่ย จับยกขึ้นหน่อยหนึ่ง ยกขึ้นให้ได้องศา ให้หน้า ให้คมมีดกระทบกับหินครับพี่น้อง ถูเล่นๆ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็คมกริบ อันนี้มันจะมีสองขั้นตอน ขั้นตอนแรกทำคม ขั้นตอนที่สองทำคมกริบนะ ไปแล้ว ลูบท้องมัน โอ้ พับมาแล้วพี่น้อง พับมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปวางเหมือนเดิม อย่าลืมกลับข้างนะพี่น้อง บ่ได้ยู้แฮง ขั้นตอนทำคมกริบนี่ ไม่ได้โยกแรง ที่เอฟซีก่อนๆ ที่ติดตามสวนไทยอยู่สบายของเฮา เวลาปอกหน่อไม้ ที่ว่าเป็นหยังมีดคือคมแท้ นี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็เล่มนี้พร้อม ที่ว่าเป็นหยังมีดคือคมแท้ มีด อู้ มีดคือคมแท้นะครับพี่น้อง นี่คือเทคนิคการฝนมีด หรือเทคนิคการลับมีด เอาไปใช้ครับ เอฟซีทั้งทั่วโลก ทั้ง สปป. เนี่ย ทั้งเขมร ทั้งสหรัฐ ทั้งฝรั่งเศสครับพี่น้อง เอาไปใช้เด้อ เทคนิคนี้ บ่หาแต่ย้านเมียเด้อ ย้านบ่ย้านก็ฝนเข้าคือกันพี่น้อง พอคมกริบแล้วก็ลบคมทีเนี้ย นี่คือเทคนิคการลบคม แล้วก็ลูบ แล้วก็ลูบ เนี่ยพี่น้อง เข้าแล้วแหม พูดอะ อู้ บักอย่างกริบเลย หลังจากนั้นพอคมเสร็จแล้ว ล้างหน้าสนิมออก ล้างหน้าสนิม เอาไปยังไงก็ได้ เนี่ยพี่น้อง หรือจะจับมาอย่างนี้ เอา นี่ล้างหน้าสนิม ก็ธรรมดา เพราะว่าเราฝน เราลับเอาแต่คม เราไม่ได้ลับข้างๆ พอเราจัดคมเสร็จเรียบร้อย เราค่อยมาแต่ง เอาสนิมออกเด้อพี่น้องเด้อ จำไว้ เทคนิคง่ายๆ ไม่ต้องไปจับไอ้อย่างนี้ อย่างนี้ ถ้าตอนใดที่เฮาหันหน้า หันคมมีดมาหาเฮาปุ๊บ นิ้วอันตราย อย่าไปทำเด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือเทคนิคการลับมีด ลับมีดยังไงให้คม เนี่ย เอาเทคนิคมาบอก มาฝาก ฝากพี่ฝากน้องทุกคน นี่คือคมแล้ว คมกริบ
500
พี่น้อง คมกริบ คมกริบ มาจะไปใส่อันนั้นคือเพิ่น เสร็จเรียบร้อยครับ เทคนิคการลับมีดยังไงให้คม
เทคนิคดีๆ ในการลับมีดยังไงให้คมเนาะพี่น้อง ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้แน่เด้อครับพี่น้องครับ เพื่อ คลิปต่อๆไปเฮาสิมีเนื้อหาสาระอิหยังเอามาฝากพี่ฝากน้อง FC เฮาทุกท่านทุกคนคือเก่าครับ คลิปนี้ ฝากพี่ลาน้องไปกับมีดสองเล่มนี้เข้าแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ